สะดวกสบาย แปลว่าคำนี้ แต่ในสำเนียงอเมริกัน มันไม่ออกเสียงว่า comfortable แต่ในภาษาอังกฤษพูดแบบ American English 99% เราจะออกเสียงแค่ 3 พยางค์เท่านั้นครับ ดังนั้นการออกเสียงที่ถูกต้องคือ comfortable comfortable อันนี้จะคล้ายกับการออกเสียงคำว่า interesting การออกเสียงดั้งเดิมคือ 4 พยางค์ interesting แต่ 90% อเมริกันจะอ่านออกเสียงแค่ 3 พยางค์ interesting interesting เช่น ฉันมีไอเดียน่าสนใจที่จะช่วยให้พวกเราทั้งหมดรู้สึกสะดวกสบายขึ้น I have an interesting idea to help us all feel more comfortable. แพ็คคู่ Native English Combo เป็น 2 คอร์สสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อย และอยากปรับพื้นฐานอ่านเขียนฟังพูดรวมไวยากรณ์ครับ มีมากกว่า 120 บทเรียนมากกว่า 40 ชั่วโมง และแบบฝึกหัดมากกว่า 500 ข้อ ถ้าสนใจเรียนเขียนสนใจไว้ในคอมเมนต์หรือติดต่อ Line @krukellen ครับ